รางวัลนี้เราจะมอบให้กับนักแสดงบ้างนะคะปีที่แล้วเนี่ยการที่เราชาว
ค่ะ
LGBT เนี่ยจะเปิดใจนะคะยอมรับนักแสดงหญิงคนใดคนหนึ่งนะคะนักแสดงหญิงคนนั้นจะต้องมีความสามารถในการทะลุทะลวงใจเรามาก
ค่ะ มาก
ให้เราเลิกเรียกนางว่าชะนีนะคะ
ๆค่ะ
เราเรียกเขาว่านักแสดงอย่างเต็มตัวปีที่แล้วเนี่ยมีหลายคนนะแต่คนนี้เนี่ยเหมาะสมมากและทาง
ค่ะ
Attitude ก็พิจารณาแล้วว่าเขาเข้าถึงบทบาทและถูกใจชาว LGBT จนต้องมอบรางวัล Actress of the Year ค่ะ
ค่ะ ไปดูกันค่ะ
Best Actress กรีน อัษฎาพร สิริวัฒนกุล อีระยำ อีอัปรี อีขวางทางรักกู คือ dialogue ของฉากสำคัญในละครขมิ้นกับปูนเวอร์ชันล่าสุดทางวิกหมอชิต ที่เสียงลือเสียงเล่าอ้างในสื่อกระแสหลัก ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันสะใจและถูกใจคอละครเป็นที่สุด
เราเป็นผู้ดีมีตระกูล พี่หลบทางฉัน มึงชอบแบบนี้ไม่ใช่เหรอ อีระยำอีอัปรีขวางทางรักกู กูรู้มึงไม่ได้รักไม่ได้หวังดีกับกู มึงอิจฉาริษยากู อีสารเลว
และเพียงสั้นๆเพียง 4 นาที ก็ทำให้กรีน อัษฎาพร สิริวัฒนกุล ถูกจดจำในฐานะนักแสดงเจ้าบทบาทคนใหม่ของวงการในชั่วข้ามคืน
ขอเสียงปรบมือให้ Actress of the Year นะคะน้องกรีน อัษฎาพร
ค่ะและขอเรียนเชิญนะคะคุณจักรพงศ์จักราจุฑาทิพย์นะคะ CEO บริษัท JKN Global Media จำกัดมหาชนขึ้นมอบรางวัลค่ะ
พี่แอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนเชิญพี่แอนนะคะ
โอ้ยชุดเหมือนหนูเลยอ่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใกล้น้องเขาค่ะ เชิญพี่แอนนะคะมอบรางวัลนะคะ และช่อดอกไม้ด้วยไหมคะ ปีที่แล้วนี่ประทับใจมากจริงๆสำหรับขมิ้นกับปูนของน้องกรีนนะคะมีช่อดอกไม้
คุณหนูปัทมา
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่แอนนะคะ
ขอบคุณค่ะเชิญ
น้องกรีนคะกล่าวอะไรถึง Attitude หน่อยนะคะแต่ไม่ต้องด่าคนดูอีระยำและเอียบปรีเหมือนในคลิปนะคะน้อง เดี๋ยวจะตกใจกลัวจะยังอินอยู่นะคะ
ก็ ค่ะไม่ด่าค่ะ ก็ต้องขอบคุณมากนะคะ จริงๆต้องขอบคุณ Attitude มากนะคะ จริงๆ ก็กินไม่คิดว่ากินจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กลุ่ม LGBT จะให้การสนับสนุนเรานะคะ เพราะว่า <laughs> ค่ะเพราะว่ากรีนเป็นผู้หญิงอะเนาะแต่ว่าวันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยกระแสละครจริงๆต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่อง7ค่ะขอบคุณค่ายพอดีคำที่สามารถดึงสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่น่าจะทำได้แต่เราก็สามารถทำได้แล้วก็ถือว่ารางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่หายเหนื่อยไม่ใช่แค่กรีนคนเดียวค่ะทั้งทีมงานละครทุกคนที่อยู่เบื้องหลังกับละครเรื่องนี้4 เดือนในการถ่ายทำและออกอากาศไปด้วยกรีนว่า กับการที่ได้กระแสขนาดนี้แล้วก็พลิกชีวิตกรีนจริงๆที่เราอยู่ในวงการมา8 ปีเนี่ยแต่ว่าทำให้เราได้รางวัลเพราะบทบาทบทนี้บทเดียวเนี่ยกรีนต้องขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ขอบคุณ Attitude ขอบคุณ LGBT ทุกคนนะคะที่ให้รางวัลนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
น้องกรีนค่ะ Actress of the Year ของเรานะคะขอบคุณน้องกรีนนะคะ
ขอบคุณค่ะ อ่า อ่า
ละครเรื่องขมิ้นกับมะขามเปียกนะคะสำหรับขัดผิวให้เหลืองนวลนะคะ รางวัลต่อไปค่ะเจนนี่ขา
รางวัลต่อไป มาต่อกับความบันเทิงแบบสุดขั้วอีกหนึ่งด้านของชาว LGBT นะคะนั่นก็คือความหล่อความล่ำ
ใช่นะคะ
กับรางวัล Fittest Man of the Year ค่ะ
เสียงกระซิบจากทางทีมงานบอกว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ตัดสินยากมากเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีนักแสดง
ค่ะ